การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ที่มีความสามารถพิเศษนอกกรอบหลักสูตร ดอยเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาโพลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีการศึกษา 2561 เขามีความสามารถในการหาเลี้ยงชีพโดยการตีกลอง
รู้ไหมว่าเธอน่ารักและตอนเมาทารารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเป่าไม่เอาหรอก
สืบเนื่องจากดอยต้องหาเลี้ยงชีพโดยการเล่นดนตรีในเวลาค่ำคืน และต้องรับผิดชอบกับครอบครัวซึ่งมีบุตรแล้วหนึ่งคน และในแต่ละวันเขาก็จะมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองในด้านการตีกลอง ส่งผลทำให้เขามีเวลาเอาใจใส่ในการเรียนน้อยมาก ท่านที่เคารพครับไม่ว่าเราจะสอนนักเรียนชั้นใดก็ตามนะครับเราสามารถจำแนกนักเรียนออกเป็น4กลุ่มได้ดังนี้คือ กลุ่ม A คือกลุ่มนักเรียนที่เรียนเก่งกลุ่ม B คือนักเรียนปานกลางกลุ่ม C คือนักเรียนค่อนข้างอ่อนและกลุ่ม D คือนักเรียนที่เรียนอ่อนมากและไม่สนใจในการเรียน กรณีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับคือดอยนี่เองเป็นนักศึกษากลุ่ม D ที่มีความสามารถพิเศษนอกกรอบหลักสูตร ดังนั้นเพื่อสร้างเขาให้เป็นคนดีมีความเข้มแข็งและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีสันตินั้นเราจะต้องมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน จากการยึดเนื้อหาตามหลักสูตรเป็นสำคัญ สู่การยึดชีวิตดอยเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้เขาได้เรียนรู้ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ขั้นตอนการดำเนินการการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนอกกรอบหลักสูตรมี 6 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหา 2. ค้นหาสิ่งที่เขาอยากจะเป็น 3. เสริมจุดเด่นให้ผ่องใส 4. ก้าวไกลบูรณาการ 5. ประเมินผลงานตามสภาพจริงและ 6. เผยแพร่สิ่งที่ได้รับการพัฒนา จากการศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาพบว่า ดอยเริ่มตั้งวงดนตรีตั้งแต่อยู่ชั้นม.3 และพอเข้าเรียนในชั้นม.ปลาย ก็ไปเล่นดนตรีในร้านอาหารเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนไปด้วย พอเข้ามาเรียนในระดับอาชีวศึกษาก็ให้ความสนใจในการเรียนน้อยมากจึงส่งผลทำให้ เขามีผลการเรียนไม่ผ่านเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน ขั้นที่ 2 ค้นหาสิ่งที่เขาอยากจะเป็น ดอยอยากจะเป็นมือกลองมืออาชีพ โดยไอดอลของเขาก็คือมือกลองของวงซิลซึ่งเป็นวงที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยในขณะนั้น ขั้นที่ 3 เสริมจุดเด่นให้ผ่องใสสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเราทราบว่านักเรียนถนัดและสนใจอะไรแล้ว เราก็ส่งเสริมนักเรียนให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ในเรื่องนั้นๆไปเลยโดยให้เขาค้นคว้าอย่างลึกซึ้งทำโครงงานหรือแต่งตำราก็ได้นอกจากนั้นก็ยังเชิญเขาให้เป็นวิทยากรให้แก่นักศึกษารุ่นน้องสาขาดนตรีและการแสดง ขั้นที่ 4 ก้าวไกลบูรณาการ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการบูรณาการโดยใช้โครงงานของเขาเป็นฐาน บูรณาการกับวิชาที่เรียนในหลักสูตร
สำหรับผลงานของผมคือฝันของดอยครับผม ที่ผมใช้สื่อสารกันในวงนะครับผมก็จะมีคำว่า groove groove เนี่ยเอาไว้บอกแนวเพลงหรือลักษณะของเพลงนั้นๆนะครับผมอย่างเช่น แนวเรเก้แนวร็อกแนวป๊อปแนวแจ๊สอะไรอย่างนี้นะครับจะมีแล้วก็ เวลาเราจะถามเรื่อง beat เรื่องความเร็วเนี่ย เราจะเรียกว่า tempo tempo ก็คือความเร็วครับผม tempo 100 120อะไร
ขั้นที่ 5 คือการประเมินผลงานตามสภาพจริง สำหรับขั้นตอนนี้จะเป็นการให้ดอยมานำเสนอผลงานที่เขาทำมาเป็นระยะระยะ
ความเป็นมาของชีวิตผมนะครับชีวิตตั้งแต่ผมเกิดเลยจนทำงานข้อดีของการมีโน้ตกลองก็คือเราจะสามารถเล่น
งาน
ขั้นที่ 6 เผยแพร่สิ่งที่ได้รับการพัฒนา หลังจากที่ดอยทำงานครบถ้วนแล้ว ครูผู้สอนก็ทำเป็นคลิปโพสต์ใน YouTube แล้วก็ประชาสัมพันธ์หรือแชร์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบต่อไป
ผมภูมิใจมากครับ ขอบคุณทางวิทยาลัยที่ได้สร้างโอกาสให้ผมมีวุฒิการศึกษา ผมจะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเพื่อสันติสุขของตนเองและสังคมสืบไปครับ
ตลอดระยะเวลา 40 ปีในความเป็นครูของครูวิสุทธิ์ มีนักเรียนที่ผ่านกระบวนการ 6 ขั้นตอนนี้นับพันคน เขาเหล่านั้น ได้ดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็งและมั่นคง และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสันติสุข